500 วันมาไวเหมือนตัดต่อคลิปหน้าจะเป็นคลิปพิเศษฉลองวันที่1ธันวาเป็นวันเกิดของผมเองแหละกับ Minecraft 69 Day ใครที่คิดถึงการเล่นกับเพื่อนรอดูกันได้เลยครับถ้าหากผมลงทันอ่ะนะพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่มาเปิดมาวันที่400เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเรามีอะไรบางอย่างที่ต้องทำครับโยนของทุกอย่างเอาไปฝากไว้ในกล่องอย่างไวใช่ทุกคนจำครั้งที่แล้วได้ไหมที่ผมบอกว่าจะมีของเซอร์ไพรส์ตอน500วันแล้วก็กลับมาพร้อมกับตัวเปล่าใช่ผมเปลี่ยนถ่ายระบบเป็นเซิร์ฟเวอร์แทนครับเพื่ออาจจะช่วยลดอาการ lag ได้บ้างอะไรอย่างเนี้ยผมว่าจะเป็นจากการที่เอาหมดออกแน่ๆเลยมาใครมาซ่อมทีหลังก็แล้วกัน แล้วจากนั้นก็มีทดสอบว่าพอจะช่วยลดอาการ lag ได้ไหมแต่ฉากสำคัญที่เราจะเล่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับนี่ต่างหากทำไมดาบบุเตียวไม่เข้าเลยฟะปกติมันแตกไปแล้วไม่ใช่เหรอจนกระทั่งมองดูดิเวทเอ้ยเอาไอ้ชาร์จออกแล้วลืมใส่กลับอีกชิบหายแล้วนี่ไงก็แค่เนี้ยใช้ปืนง่ายกว่าครับวันที่402ผมมาแลกของกับเหล่าเด็กเวรเพื่อเอาเวลไปตีบวกดาบให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิมวันที่403ถึงวันที่406ผมได้ทิ้งเวลาไปกับการทำฟาร์มแตงโมเพื่อเอาไปแลกของกับพวกเด็กเวรระหว่างการทำนั้นผมอยากจะน้ำ infinity เพื่อที่ตอนวางน้ำจะได้ง่ายๆแต่พวกเด็กเวรแม่งเล่นตัวจัดไม่ยอมขายให้ผมจึงใช้วิธีการโยนประกอบร่างดีกว่าครับแล้วก็อันนี้เป็นเทคนิคนะครับเราสามารถวางน้ำใน slab ได้เลยครับไม่จำเป็นต้องทุบออกนะวันที่407เป็นวันที่ทุกคนรอคอยได้เวลาของมังกรแล้ววางไข่มังกรที่ได้จากการล่ามากกว่าหลายร้อยวันเพื่อให้มันฟักออกมาเป็นตัวให้เราและแล้วน้อง พอรอน้องมานานมากรู้ไหมเนี่ยอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมเพิ่งรู้ว่ามังกรน้ำแข็งว่ายน้ำได้ครับเอาตรงๆผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละแต่แบบผมเพิ่งรู้ไงแล้วก็อาหารลูกๆครับเดี๋ยวผมจะเอาลูกๆไปจัดแสดงแบบไปมังกรแต่ละไซส์อะไรอย่างเงี้ยอ้าวผมได้ใช้ยาหยุดการเจริญเติบโตไปแล้วแถมไซส์ไม่โตตามที่หวังไว้อีก โอเคทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละใครเขาอยากจะฆ่าลูกตัวเองกันจริงไหมหลังจากนั้นก็เป็นการพาเหล่ามังกรไปประจำที่เรียบร้อยเอาละลูกตามพ่อมาเอาหันหน้าไปทางนั้นดิลูกนั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเด็กสมัยนี้มันจะฟังยากจริงๆโอ้เท่กว่าที่คิดนั่นเนี่ยผมบอกว่าจะไม่มีใครมาเล่นอะไรแถวนี้นะวันที่413นั้นไม่รู้ว่าใจนักสร้างมาจากไหนอยู่ดีก็อยากสร้างกรงขังเฉยโดยกรงขังนี้จะเป็นกรงขังมังกรซึ่งมังกรทุกตัวที่อยู่ในกรงขังนี้จะเป็นไซส์ไม่เกินไซส์2เท่านั้นเพราะถ้าเป็นไซส์3ขึ้นไปมันสามารถทำลายบล็อกได้ไม่งั้น Jurassic Park ภาคใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแน่ๆเลยโอ้วันดีเหลือ FC มาเดี๋ยวพี่แจกลายเซ็นให้แล้วก็ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับพอดีตอนคลิป400วันผมรู้สึกว่าผมพากเร็วเกินไปในกับ The Flash เลยผมเลยไม่ชอบเท่าไหร่ผมจึงลองลดพากย์เสียงตัวเองมาดูและแถมคลิปยังสั้นอีกเฮ้ยแล้วก็คลิป100วันผมขอลง2คลิปต่อเดือนนะครับเพราะถ้าหากเอาลงทุก1อาทิตย์ไม่ไหวแน่นอนครับแค่การบ้านที่ครูสั่งเท่ากับกำแพงเมืองจีนก็จะไม่ไหวอยู่แล้ววันที่430แขกคนสำคัญที่อยู่ในหน้าปกก็แสดงตัวออกมาให้เราได้เชยชมใช่เราไม่ได้เห็นไอ้อาร์มมา 2 เดือนแล้วไงคิดถึงเหมือนกันแฮะหลังจากนั้นก็พาไอ้อาร์มทัวร์บ้านนิดหน่อยอ่ะพอได้แล้วเวลาใช้งานมันแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปทำใหม่ เครื่องประดับเยอะเนาะ ใช่ คือแบบ บ้านทุกคน
หลังจากนั้นก็ใช้งานไอ้อาร์มไปสักพักจนกระทั่งกระจกหมดอะไรนะทำไมทัหีบเลยนะ
เคย แล้ว ก็ใช้ปีแมงสาบสิ พยายามกระจกหมด
เฮ้ยแล้วมึงกัน เอ้า โอ้ยเฮียเอาดีๆพวก3 2 1 โอ้ยมาต่อมาเราทะเลทรายถูกชายหนุ่มสนองความใคร่จนพอใจแล้วก็ต่อเติมนิดหนึ่งก็ไปอันเสร็จภารกิจแต่ช้าก่อนยังไม่เสร็จดีครับเนื่องจากการทำสภาพแวดล้อมให้มังกรนั้นยังไม่เสร็จเลยวาง
โอ้ได้กระจกแบบเอานอน
netherrack ไปเรื่อยๆเพื่อให้มันออกมาแบบธีมนรกให้เหมาะกับมังกรไฟอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จุดไฟฟักไข่หลังจากนั้นผมก็ไปทำเตาเผาเหล็กให้มังกรครับแต่เอฟเฟกต์โง่ๆนี่มาจากไหนก็ไม่รู้มายุ่งการขุดของเราเฮ้ยโชคดีมีนมแฮะฮะอะไรนะเราก็ล้างเอฟเฟกต์โง่ๆนี่ไม่ได้กันเหรอ
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันใช้แค่อันเดียวแล้วกูจะ โอเคเอฟเฟกต์นี้ก็ไม่หาย โอ้รู้แล้ว
ทางคงจะมีแค่ทางเดียวสินะ
เอฟเฟกต์นี้หาย
มันยกปะวะ
ดับเครื่องแล้วพุ่งชนเรียบร้อย
ว่าละ ว่าละ
นี่หาแล้วหาง่ายจริงๆเลยแต่ระหว่างที่ผมกำลังให้มังกรเผาเหล็กอยู่นั่นเองคนที่น่าสงสัยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นใช่ไออาร์มาเอาเอฟเฟกต์โง่ๆนี้มาให้ผมเองครับแต่กูตรวจสอบชุดเกราะดิโอ้โหนี่ไงมี
หน้านากูให้คำสาปอะไรกับกู เนี่ยกูอยู่ใกล้มึงแล้วกูโดนคำสาปไอ้เหี้ย
enchant แปลกๆจริงๆด้วย กูว่าได้เป็นที่หมวกปะชิลลิ่งเนี่ย เป็นที่ไอหมวกมึงหรือเปล่าแต่กูลองให้มึงใส่อย่างนี้ดินี่ไงไอ้เหี้ยเป็นที่หมวกมึงจริงด้วยหมวกเจนคูลเลอร์ไอ้สัตว์ โอ้ยไอ้กูบอกว่าอย่าใส่หมวกไง พอจบจากเรื่องนั้นผมก็ลองมาสุ่มกาชาดีกว่าไหนไหนไหนอู้
เดี๋ยวกระเป๋าเฮียยังไม่ลองเลย เฮ้ยอาร์มกูได้ของใหม่
ของดีมาเป็นประกันชีวิตที่เอาไว้ใช้ลดราคากับเด็กเวรผมว่า
กูไม่ได้เคยได้เนี่ย
ชื่อมันไม่ค่อยเข้ากันเลยแฮะ
Totem from nowhere
เย็ดกันเลยเนาะ
หลังจากนั้นผมก็เอา enchant ออกครับพวกแกน่ะหมดประโยชน์แล้ว
เย็ดกันนานจังวะ ตัดเย็ดกัน5 ชาติหรือไงเด็กยี่
เดี๋ยวทำไมเวลกูไม่ลดเลยวะ อย่าบอกนะเกมมัน bug อะ
แล้วทำไมเวลกูลด ทำไมเวลกูเหลือ18
<laughs> กูว่าอยู่นะเวลกูเป็น <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> มันดูดเวลคนอื่นไอ้เหี้ยกู
มันดูดกูไปหมดเลยเหี้ยจากเวล50
ว่า
กว่าเหลือ18
<laughs> ไอ้เหี้ยมันดูดมันดูดไปทีละ10ไงกูงงทำไมกูเวลกูมันยังเท่ากับ2อยู่ตลอดเลยวะ
มันอยู่ในรองเท้ากางเกงไปแล้วอะ
โอ้ไอ้สัตว์แม่งกูว่าอยู่มึงโดนกระทุ่มไปได้สัตว์ <laughs> นี่ ไอ้เหี้ยเวลกูบ่นเลย <laughs> ไม่น่าไปหาใช้เลยเหี้ยแม่งหลังจากจบเรื่องทุกอย่างแล้วก็ได้เวลามาดูน้องๆมังกรว่าเป็นไงบ้างแต่มันไม่เกิดเลยครับผมลืมไปเลยนี่ถ้าหากเราไม่ยืนอยู่ใกล้ๆมันจะไม่โหลดนี่หว่ามายืนเฝ้าแม่งเลยก็แล้วกันอ่ะได้แล้วได้ตัวแล้วนะพวกแกนะหลังจากที่เราได้มังกรแล้วก็ได้เวลาพา
เอ้าไอ้เหี้ยไข่ไม่ฟักเลยอ่ะโอ้ ลืมไปเลยว่าทหารมาอยู่
FC มาทัวร์สักหน่อยพอดีเขาทักมาหาผมผมก็เลยชวนเขามาเล่นสักหน่อยเอาตรงจริงผมหาอะไรที่ไปทักเขาแต่ก็ช่างมันเถอะเอาละได้เวลาออกแล้วเฮ้ยไปเพียกระจกก่อนเฮ้ยมังกรหลุดมังกรหลุดเฮ้ยเดี๋ยว
เหี้ย เกมด้วยไอ้เหี้ย นั่นไงมันออกมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ย
มันดุแต่เด็กเลยวะ
เหี้ยดูตั้งแต่เด็กเลยไอ้สัส
ลูกกูล่ะ
นี่ นะก็อยู่กับกูไง
เอาลูกกูมา
นี่ไงได้แล้วเนี่ยแล้วก็ขุด
เออนั่นลูกเองไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยได้แล้วนี่ดูดินี่ไง รูปปั้นหมาเย็ดอะไร
ลูกมึงไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
ไม่อันนี้ลูกมึงไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงกูก็ทำให้มันเป็นหินไปแล้วไง ดูดิรูปปั้นหมาเนี่ยเอาไปตั้งโชว์ได้เลยนะเสียดายเอาทำเป็นรูป
แล้วเกาะเพชรม้าแล้วของที่อยู่ในม้า
อ่ะ เอาออกไม่ได้เฮ้ยอย่าทุบอย่าทุบอย่าทุบต้องใช้ซิลทัดขุดเข้าใจไหม ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใส่ผ้าปิดตาก่อนฮันแน่เมื่อกี้อะไรเหรอ
คันเนี่ย
กูมีประกันชีวิตไอ้โง่อย่าคิดอย่าคิดไอ้สัตว์ ฮันแน่กูใส่ผ้าปิดตาได้มารอบนี้คิดทำอะไรฮะ <laughs> รอบนี้คิดทำอะไรฮะ <laughs>
รากหัวคม
เฮ้ยเดี๋ยวเกาะกูหายหมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเกาะโอ้โหเกาะหายากกู ภูเขาอยู่ไหนมันจะไปทำอะไรอ่ะ มึงไม่พูดหน่อยล่ะพี่
ยังลากหัวคมๆมันได้อยู่เปล่าวะ
<laughs>
เออบ้าเนาะ
จับมังกรมันจะโอ้ยไอ้เหี้ย
ไปศึกษามาไปไอ้น้องไปศึกษามา
ไม่ไอ้เหี้ยมัน
ไม่ต้องบอกมันไปให้มาศึกษา
ไม่ เอาไอ้สัตว์
ไม่ต้องบอกมันเถอะให้มันไปศึกษาเถอะ
ไอ้เหี้ย ภู
เห็นแล้วก็ปวดหัวแทน
เขาภูไอ้เหี้ยภูเขาแถวนี้แม่ง มันแม่งไม่มีแล้วไอ้เหี้ยแม่งหามังกรไม่เจอศึกษาแล้วไอ้โง่ <laughs>
แล้วมารู้วิธีจับไหมล่ะอย่าบอกว่าคาทูม
คาทุ่ม
โอ๊ยคาทูมอีกแล้ว
<laughs>
โอ๊ยมึงหยุดคาทูม
คาทุ่ม
เอาจริงๆนะ
เนี่ยอะไรคาทุ่มต่อนะคาทุ่มคาทุ่ม
เอาจริงๆนะมันพูดเหมือนมันฆ่ามังกรได้อะ
รู้เยอะ
ไอ้ยิงไม่เข้าเลย
คาทุ่มต่อ <laughs> เฮ้ยอะไรให้กูคาทุ่มเดี๋ยวนี้
มาดิไอ้เจี๊ยบไปพอก่อนโอ๊ย
มึงจะสู้กับคาทุ่มกูเหรอกูมีเป็นร้อยนะ
ไอ้มึงมีกี่อันวะเนี่ยโอ้โห
<laughs> กูลากกู
ฆ่ากรมอกี่ตัววะเนี่ยไผ่
ฆ่ามาเยอะกูฆ่ามาเยอะ
ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลย
ก็จะจบเรื่องอย่างนานเลยครับและเหตุการณ์ต่อไปก็คือการออกตามหาไข่มังกรเพื่อไม่ได้กรงขังครับจะได้มีมังกรครบทุกสีแต่หาไม่เจอเลยมาวันต่อมาจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเผาเหล็กมังกรไฟดีกว่าลองเผาเหล็กแล้วก็มาหาอะไรทำกับไอ้อาร์มสักหน่อย
โอ้โหเฮ้ยดูปลาวาฬนั่นดิกูมึงเชื่อป่าวว่ากูสู้มันได้
บูเวล เคยได้ยินอยู่ในมอส
เราต้องทำให้มันแข็งด้วยข้าทุ่มขอลองก่อน บ้าน่ะมาทำลายน้ำแข็งกูไปเลยเหรอแกมันสับประหลาดชัด
ประหลาดสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด
ๆ ข้าทุ่ม โอเคตอนนี้มันโดนแช่แข็งแล้ว
โอ้โห เออตาย ดอกปะมีอะไรดอกปะ
โอ้โหไอ้เหี้ยทาพังเลย
ไม่มีอะไรดอก ไม่มีอะไรดอกมีแต่มานา
กูว่าละ ขอสักทีเถอะวะกระทุ่ม
ไม่ลืมไปมังกรนะ โอ้
<laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยไอ้อาร์มตอนนี้มึงโดนแช่แข็งแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยเราดูนะครับเราดูนะครับฟอสซิลไอ้อาร์มนะครับนะ
เชื่อพอซิลอีก
<laughs>
โอ้ โอ้โห
ไออาร์ม ไออาร์มนายไม่สามารถหนีออกไปได้แล้วจงยอมแพ้ซะ เฮ้ยว่าด่ะจะต้องใช้นี่เลย
อุ้ยอ่ะ
เรียบร้อย
วันที่ 445 วันนี้อาไม่ได้มาเล่นด้วยครับผมจะออกมาตกแต่งกรงมังกรสักหน่อยด้วย Dragon Nest หรือรังมังกรนั่นแหละจะได้ออกมาแบบเป็นแบบรังมังกรอะไรอย่างเนี้ยเมื่อต่อมาผมก็ออกมาให้อาหารลูกๆเพื่อให้กลายเป็นมังกรระดับ2ครับแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าถ้าเป็นมังกรระดับ2จะบินได้ก็ว่ายู่เห็นมันเดินอยู่ตั้งนานเนี่ยวันที่ 447 นั้นผมต้องการเอาอาหารไปให้ลูกๆจึงออกมาซื้อขนมจากเด็กเวเพื่อเอาไปทำเป็นกระดูกต่อไปพอได้ของครบก็โยนใส่เครื่องทำปุ๋ยสืบไปวันที่ 451 เป็นวันดีงานในการทำฟาร์ม potato ที่ทำนี่ไม่ได้อยากแลกกับเด็กเวใดๆครับอยากได้ potato เน่าเพื่อเอาไปทำยาหยุดการเติบโตของมังกรเพราะถ้ามังกรในกรงโตไประดับ3เข้าสักวันเหตุการณ์คงไม่ต่างจากดัง Jurassic Park แน่เลยโอเคช่างเรื่องนั้นไปก่อนมาเล่น potato ด้วยผงกระดูกวิเศษซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มาน่ะเหรอ8 อันครับผมว่างานนี้ต้องยากแน่เลย
ฮ่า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 
แล้วก็เอา potato ที่ไม่พึงประสงค์ทั้งหมดเอาไปใส่เครื่องทำปุ๋ยสืบไปครับพอได้ยามาก็เอาไปให้ลูกๆในกรงต่อมาทุกคนจะเห็นว่าเวลามาย้อนกลับแต่ที่จริงแล้วเซิร์ฟมันเปิดเองครับเลยต้องแก้เวลาใหม่โอเคช่างแม่งไปก่อนวันนี้ผมไม่รู้ว่าผมฉลาดมาจากไหนผมได้เริ่มสร้างรังมังกรเพื่อให้มันผสมพันธุ์กันจะได้ไม่ต้องไปฆ่าใครด้วยฉลาดจริงเลยแต่ว่าส่วนผสมในการทำซุปนั้นต้องใช้ดอกไม้ที่ผมเคยบอกไปตอน200
ไป
Day ใครยังไม่ไปดูไปดูได้เด้อ ซึ่งผลสรุปเลย4 อันครับ แหม เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีแล้วกันว่าควรทำไงต่อหลังจากนั้นก็มาฟักไข่เพื่อตามหามังกรเพศเมียเพื่อเอาไว้ใช้ในการผสมพันธุ์อ่ะได้แล้วหลังจากนี้เขาต้องใช้วิธีนี้ในการหาไข่ละขี้เกียจออกเดินทางไปฆ่ามังกรแล้ววันต่อมาผม AFK ไปกินข้าวครับมันไม่มีอะไรมากต่อมาผมได้มาหาลำมดครับผมไปดูคลิปมาบอกว่าสามารถแลกของกับพวกมันได้แต่เราต้องสนิทกับพวกมันก่อนเพราะเลยวางเลยสิ่งที่ไปแลกกับเด็กเวรมาเพื่อพวกมันเอาไปให้กับราชินีแต่พวกมันเรื่องมากชิบหายกัดกูอยู่นั่นแหละเดี๋ยวอย่าให้กูเอาTNT มาระเบิดได้แล้วพวกมันก็ย้อนผมเข้าไปในรังจนได้ครับแต่พอเข้าไปเท่านั้นแหละแม่เจ้านี่รังมดหรือ golem spawner เนี่ยเฮ้ยวันที่ 465ผมได้ออกมาฝึกเด็กเวรเพื่อหาคนแลกดอกไม้น้ำแข็งเพื่อเอาไปบูชายัญเปลี่ยนเป็นดอกไม้ธาตุไฟกับสายฟ้าพอได้ขอก็ทิ้งอีดอกไป2ชุดเพื่อแลกกับดอกไม้ไฟและดอกไม้สายฟ้าอย่างละ1ชุดครับเตรียมเอาไว้เพราะงานสร้างกรงมังกรนั้นจะมีต่อในอีก100 วันข้างหน้าส่วนจะเป็นมังกรท่าอะไรคอยไว้ทีหลังแล้วกันครับวันที่ 466 กับปุ๋ยเต็มตัวมาดูกันว่าจะได้ potato เน่าเท่าไหร่ 8 อันครับว่าต้องคิดเรื่องการทำโรงงานปุ๋ยซะแล้วล่ะวันต่อมาผมก็มาเลี้ยงลูกมังกรอีก2ตัวครับเป็นมังกรที่สีซ้ำกับตัวที่อยู่ในกรงผมเลยเอาให้มันออกมาอยู่ข้างนอกแล้วก็บินไปบินมาจะได้เข้ากับหมู่บ้านมังกรอะไรแบบนั้นนะแล้วผมก็ไม่รู้คิดอะไรนะอยากลองเปิด shader ดูครับว้าวแค่มังกรก็แท้แล้วของอะไร shader ครับวันที่ฉันไม่ได้เปลี่ยนวันเดี๋ยวนี้เลยวันที่170ได้เวลามาเก็บ potato กันแล้วมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ซึ่งผลจากการเก็บข้ามวันก็ได้มา8 อันครับ 8อันอีกแล้วทำไมเลข8เยอะจังล่ะเนี่ยต่อยหน้า sugar cane แล้วก็เอาไปทำเป็นผู้สืบไปหลังจากนั้นก็ไข่มังกรได้อีก2ฟองมาไว้ในกรงขังผมลืมบอกไปเลยนี่ว่ามังกรในกรงจะมีสีซ้ำทั้งหมด3ตัวแล้วก็จะมี3ไซส์ด้วยโดยจะมีไซส์1ไซส์2แล้วก็ไซส์2แบบใกล้จะไซส์3นะโอเคอธิบายแค่นี้ก็พอแล้วไหนๆเราไอ้ที่ปอกขนมังกรหน่อยเขาบอกว่าสามารถให้มังกรที่บินอยู่หยุดบินได้ไหนลองดูหน่อยสิ ผมยังไม่อยากจะรู้ว่ามันบินลงแบบนี้เลยฮะช่างมันเถอะมันไม่ตายก็ดีแล้วดูว่าอาการน่าจะหนักผมหวังว่ามันจะไม่พังกรงออกไปนะแล้วก็ปล่อยผู้ถือไว้ให้พวกมันเห็นมังกรครั้งแรกไปขวานต่อวันต่อมาผมได้ย้ายเตาเผาเหล็กที่ไม่ได้ใช้แล้วเอามาไว้ในพิพิธภัณฑ์แล้วก็ลองป้ายควันเป็นสายดูซึ่งบอกเลยว่าโคตรดีวันต่อมาผมก็มาขยายฟาร์มแกะเพราะเราต้องใช้ขนแกะเพิ่มขึ้นจำนวนมากเพราะได้ของก็ปูพื้นที่ให้เรียบร้อยวันที่477ผมรู้ว่าคลิปนี้เราฟักมังกรมาบ่อยแล้วแต่รอบนี้เราสุดท้ายแล้วเพราะไอ้ไข่มังกรไฟสีเขียวแม่งออกโคตรยากเลยครับตอนที่ไม่อยากได้แม่งมีเกือบ10อันเลยนะไอ วันต่อมาผมก็ไม่รู้คิดอะไรอยากตีบวกธนูเฉยซึ่งมันต้องใช้หัวมังกรในการตีบวกครั้งนี้ด้วยโดยเราจะได้ enchant ที่ไม่มีแรงโน้มถ่วงตอนเรายิงมันจะยิงแบบตรงๆไปเลยและแล้วก็ได้มาครับวันต่อมาผมก็ได้กำลังขยายฟาร์ม monster สักหน่อยเอาที่จริงผมว่างแหละไม่มีอะไรอยากจะทำแต่ผ่านมาอีก4วันแบบไม่มี content ให้เราผมได้มาฟักไข่มังกรน้ำแข็งเพื่อใช้ในการผสมพันธุ์ต่อไปครับระหว่างรอผมก็ไม่รู้คิดอะไรอยากทำฟาร์มข้าวสีเหลืองทองแล้วก็ผสมพันธุ์มังกรน้ำแข็งฮ่าฮ่าตานี่มันโกงจริงเลย
สู้กับโปอะฮะ นี่ไงกูแอมบอดนะเฮียขอมองหน่อย
โอ้
ขอมองหน่อยขอมองหน่อยขอมองหน่อย
โอ้โอ้โอ้ กวาดได้เหี้ยกวาดได้แข็งแกร่ง
warp ได้เหรอ warp ได้มึงสู้กับไอ้นี่เหรอฮะ
บนฟ้าไม่มีเหี้ยอะไรเลย
2,000 years later.
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมังกรมังกรเฮ้ยใจเย็นให้มังกรเฮ้ย
โอ้ยชิดชิดจ้า
มึงไปทำเหี้ยอะไรไหนอาม
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่โอ้โหใจเย็นก่อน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 ไม่น่าให้มันไป
โอ้โห
โอ้ยมันเผากองกูไอ้วิน
หลังจากนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นช่าเห็นจอดำก็น่าจะเดาออกใช่ไหมคลิปพังหมดเลยครับไม่ เสียงดังไม่ได้สัตว์ตอนนี้ตี 1แล้วโอเคก็จบไปแล้วสำหรับ500วันนะแล้วก็อย่าลืมไปดู 69 วันด้วยล่ะถ้าลงนะไว้เจอกันก็แล้วกันนะครับ